สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk นะคะอยู่ที่เกม Lucky Neko เนาะของค่าย PG นะคะอ่ะ Neko นำโชคเข้าเกมกันเลยดีกว่าฝากเข้ามา 2,000 เดี๋ยวเราขอปรับ bet ไปที่104กันเลยนะคะไปจ้า มาลุ้นซิวันนี้จะได้เข้าแบบ free spin ไหมนะตัว scatter จะลงมาแบบ ให้เราแบบดีใจหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เปิดเทอร์โบปิดเทอร์โบสลับกันนะคะตอนนี้เราปิดอยู่นะ ปิดเทอร์โบมันก็จะช้าพอเปิดเทอร์โบมันก็จะฟุบเร็วเร็วเร็วนะคะ J ไปจ้า K ต่อ เข้าปั้นโอ้โหเข้าปั้นไม่มาเลข10ก็ขาดช่องที่2เดี๋ยวขอปรับ bet 120ลงก่อนนะคะ K ไปจ้ะ ซูชิมาหน่อยช่องแรก สวยวายต่อเลข10 A คูณ2เข้าไปอีก300ขึ้นมาเป็น1,300 A ต่อ J ไหม J ขาดช่องที่2เนาะสวยฮาวายมาได้ทั้ง J ทั้งซูชิทั้งโคมเลยโอ้โห J ต่อเนื่องยาวไป852โคมต่อตะเกียงนะเป็นโคมตะเกียง1,092ขึ้นมาเป็น2,100โอเคได้ทุนขึ้นมาคืนแล้ว สวยๆนะก็ได้ค่ะอยากเป็น user อยากสมัครสมาชิกนะคะ add ไลน์กันไปได้แล้วไลน์โชว์ที่หน้าจอแล้วนะคะและ @99bk นะหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปไปเลยมีลิงก์ไลน์วางไว้ให้แล้วคลิกเข้าไปนะคะ ก็มาเล่นเว็บไซต์เดียวกันเนาะ จ่ายจริงปลอดภัยนะคะ เอาค่ะตัวเดียวมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาเหอะมาเหอะตัวเดียวเอง โอ้โหตัวเดียวก็ไม่มา เสียดายนะคะ800สุดท้ายแล้วนะ เอาตัวตะเกียงไปก่อน เจมา แหมได้วายมานะคะ400สุดท้ายจะรอดหรือจะร่วงแบบนี้สวยเนี่ย2,064เลิศคูณไปอีก3,000ยาวไป เลิศเงินรางวัลก้อนโต ขึ้นมา3,300ตอนนี้กำไร1,300ไปกันต่อนะคะจะลุ้นตัว scatter นะ มันมีโอกาสอยู่ทุกคน <laughs> นะคะเพราะว่า มันลงมา3มันเคยลงมา3ค่ะตัวเดียวมาไหมมาไหมตัวเดียวมาไหม เรียบร้อยค่ะ มาแล้ว อุ้ย5ตัวเลย12 free spin นะคะ ไปค่ะ คูณ6แล้วเหลืออีก10รอบสุดท้ายนะ ยังไม่มีคำนวณเลยนะ นิ่งมากนะ <laughs> คูณ8แล้วค่ะ5 7 6คูณ8คูณ8คูณ10 2,880นะคะ ตอนนี้กันมา 6,792 กำไรอยู่ที่ 4,700 แล้ว คูณเข้าไปต้องแบบนี้สวยเลิศ คูณ12คิวมาหน่อยช่องแรกอะคิวมาหน่อยโอ้ยไม่มาเสียดาย บวกอีก 2,760 นะคะ 9,552 ละและอีก10เหลืออีก5 free spin นะ คำนวณหน่อยคำนวณหน่อย14คูณ14แล้วนะ9,800โอ้โหเสียดาย5 free spin บวกมาทั้งหมด6,400เลยนะคะรวมแล้วได้มา 9,000 นะคะได้กำไรมา 6,000 บาทเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีค่ะ